ชาร์จแบตคุณกู้หนูไปเอาหนูชาร์จแบตไว้ข้างนอกเดี๋ยวหนูรีบไปเอานะเขาอยู่ห้องนึงจะเพิ่งเหนื่อยนะเมื่อวานใครโดนคอมเมนต์อะไรบ้างใครโดนรุนแรงบ้างพี่นี่ะฝากหยิบเสื้อสีเขียวใครมีปัญหาเยอะๆบ้างกับคอมเมนต์นะจะเพิ่งเหนื่อยนะเพราะว่าอยากทำจริงๆเพราะรู้สึกว่ามันไม่มาจริงๆเอออยากให้อารมณ์มันมา เพราะว่าถ้าท้านแบบร้องเรื่อยๆอย่างเงี้ยคืออย่างอิ่มอุ่นอย่างเงี้ดยด้วยด้วยด้วยมันอบเพลงมันอบอุ่นน่ะมันก็จะถ้าถ้าแม็กร้องเรื่อยๆจนจบเพลงมันไม่มีจุดน่าสนใจเงี้ยมันต้องหาดนดมิกหาอะไรให้เพลงที่มันแบบคืออย่าลืมว่านี้เราเราเร้องให้แม่ฟังก็จริงแต่ในขณะเดียวกันมันต้องสื่อสารอารมณ์ด้วยอ่ะเออมันคือยังมันมันมีเซนส์ของการประกวดอยู่ อ่าลองดูเล่นจริงเลยหน้ามาเลย <Pain> อันนี้บอกเบอร์หนึ่งนะแสดงถ้าเบอร์สองต้องมากกว่านี้นะ One bit, I can't bear it, I And all that jazz so I'm gonna rush my knees And roll my stockings down And all that jazz Start to call I know I will spot where the jitters go But the piano is hot it's just a noisy hall Where that canary crow Went off oh, There and move back her shoes. And all that jazz, hear hit it of and it's gonna blow the blues. And all that jazz, hold on and work on the bunny. Huh? I bought some ice cream, That Shane your apart and want a brand new start to do that. Jazz. come on, babe, why don't we paint the town and all that jazz? I'm gonna reach my knees and go my stock is down uh, and all that, that jazz. Uh. Start the car, I know I will be spot when Jin is gone, but the piano is hot. You sing this song uh. I see hope, but then I re-throw it all. There. Yeah, see. I see. Oh, I'm no one's wife, but. Me. Oh, I love my life. เล่นเต็มยังอ่ะเนี่ยเมื่อเช้าแต่พี่พี่ว่าไหนในจานสิมันยุ้งไม่เต็มอ่ะไม่เต็มซอนไปสามเลยซอนไม่ได้ไปสองตอนจบมันหายไปไหนอ่ะตัวตดาดายๆหายหมดเลยเนาะอืมไอ้ท่อนที่แบบพี่พีกอ่ะโน่หรอหายหมดเลยโอ้ใช่คุณครูก็บอกว่าอย่างนี้แต่พอเสร็จที่เพลงอารมณ์หายหมด มากังกลางนิดเดียวอคอันนี้เนี่ยลองลองทำาหมืที่ครูบอกสิไหนลองทำหน้าเซ็กซี่สิแอคชั่นสอหนึ่งสองไม่เอาไม่มองถูดศอกมองใครก็ได้โอกส่ก็ได้เซ็กซี่ี่สุดมองไม่เห็นหน้าตัวเองไม่ต้องเห็นหน้าตัวเองก็ได้โอาสหนึ่งสอง ค้างไว้ฟีสตบมือปุ๊บค้างเลยตบมือปุ๊บค้างเลยตบมือปุ๊บค้างเลยสามฟีส,สอย่าเยียรสมาธิอยูส่สิเอาเต็กซี่ไม่เอาขำค่ะเพลงนี้มันคือเชิญชวนอะ่ะมันคือแบบขำมันอยู่คือแบบมาแคร์นี่ยซ้ำมาแบบโอ้มาเร็วมามาใกล้ๆฉันมาเข,ข้าเลยเข้ามือเสื้อคลับถึงนอนะ้องนอ่ะอ๋อมันหลายสิ่งมากเข้าใจป่ะเพลงนี้มันคือแบบ ทำไงได้เเห็นคาด้วยอยู่ในตัวเราเชิญเขาเข้ามาเออนะก็ต้องเชิญชวนกว่านี้เดี๋ยวลองพี่พีลองตัดสินนะคะถ้าพี่พีอ่ะพี่พีก็ได้พี่พีกับพี่ออฟถ้าใจ่อนเซ็กซี่เมื่อไหร่ถ้าถึงถึงในลิมิตที่พี่พีแบบอันนี้ครับครูบอกแต่ถ้าเกิดไม่ใช่บอกได้แล้วไม่ใช่หนึ่งถ้าพี่พีอยากลุกไปอ่ะทำไงได้ลุกให้กุญแจสอนทำไงให้พี่พีรู้สึกว่า พี่ที่อยากลุกมาอยากลุกมาพต่ออย,ย,ย,ยเชิญชวนนี่สายตาขอหนึ่งสองเห็นบ้านหลุดแล้วเอาใหม่อย่าหลุดหนึ่งสองสามเพิมอิ่เพิมขึ้นไปอีกเ้ิมดีกี้ไปอีกสาม <C le af> เป็นไงพี่แอน นิวตี้ันกลับเป็นหนึ่งมันกลับไป็นหนึ่งอ่ะมันหนึ่งสองแล้วเป็นหนึ่งต่อจุอบจน๊่จุอบพุ๊บจุ๊้จย๊บอุอบจุมอจิธีอุ๊บจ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 ท๊บจรู้สึกว่า๊บจุ๊บจุ๊บจย๊บจอ๊บจุเบุ้๊บจุเบจพร้อม๊บจุ๊บจุ๊ไจุ๊บาว่บขอเบจุ๊บจุ๊บจุ๊ สองเซ็กซี่นะยั่วยวนนะเพิ่มพอครูบอกตัวเลขเพิ่มไปเรื่อยคือต้องเพิ่มระดับเซ็กซี่ไปเรื่อยๆนะสามสี่ห้าหกเปลี่ยนหน้าได้อีกเจ็ด อยากยังไงผมว่าช <m> ่วงช่วงจากปาก์ทีเด็กน้องเพิ่มอะไรเข้าไปอีกอะไรนั้นผมอยากจะลูกล้วอ่ะอยากเปิดเปิดเพลงออเดรย์จานแล้วเนี่ยไม่ใช่อยู่ว่าจำทางเาเปิดกูเปยดอ่เดี๋ยวดูผู้ชายคือน้ำลายเลยผู้ชายคือน้ำลายแม่คือน้ำลายนิวตี้เห็นครูหรือเปล่าคะคะเดี๋ยวก่อนนิวตี้อยากดูแบบ เอาเต้นจริงๆนะเอาแบบวายอัพแต่ว่าที่ดูซอมมานิวตี้จะมีอะไรบางอย่างที่จะให้ซอนดูเต้นยเตจริงอ่ะเต้นจริงๆะเอาเต็มๆนะไม่ต้องร้องนะนาเนอร์ฟิลมาให้หมดนะซอนกันดูเล่นไปเลยอะไรก็ได้ ขอหน้าเชิญชวนเอาพี่แม็กอ่ะพี่แม็กให้มาให้ได้ฟลเป็นจริงกว่านี้ จะมีจริตบางอย่างพี่พว่าซอนต้องหาว่าของซอนเนยเป็นยังไงคือเขาก็จะมีจริตอะไรของเขาคือลายลายเต้นเขาอ่ะจะไม่เหมือนซอนซอนเต้นแข็งแรงท่าเขาเขาจะมีเขาจะมีท่า